สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะกับช่องนี้เลยนะคะ จะมาอัปเดตสต็อกนะคะ รถอัลติสนะคะที่ มีนะคะเกือบ 70 คันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนชมนะคะ ตอนนี้นะ ดอกเบี้ยนะคะ โปรสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ มีดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะคะ เพียงแค่ 1.99%เท่านั้นนะลูกค้า 1.99%นี่คือดอกเบี้ยเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะลูกค้า ใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ก่อนเงื่อนไขปรับจะปรับใหม่นะ ลูกค้าต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องเฟิร์นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 3 นะคะ เป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์46 นะคะ โชว์รูมนี้นะคะติดอยู่กับถนนใหญ่เลยนะคะ มาง่ายมองง่ายนะคะ และกลุ่มอาชีพพนักงานสลิปเงินเดือนนะคะข้าราชการนะคะ ตอนนี้นะจัดไฟแนนซ์นะคะ รู้ผลได้ภายในวันเลยนะคะ ลูกค้าใครที่กำลัง ลังเลอยู่หารถกลับบ้านปีใหม่นะ แนะนำเลยนะคะ รถอัลติสของเราทุกคันนะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะ รถปลดระวางคืออะไร ข้อดีของรถปลดระวางเลยนะคะ คือเขาจะมีการเข้าศูนย์ตรงต่อเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ service ต่างๆนะคะ เราจะสามารถเช็คประวัติเขาได้นะคะ เรียกได้ว่ารถมีประวัติทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าขับรถออกจากเพชรยนต์ไปนะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่า รถคันนี้นะคะ มีประวัติทำอะไรมาบ้าง เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ เราสามารถเช็คได้ และก่อนส่งมอบรถนะคะ เรามีบริการไทยพัฒน์ที่เป็นของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนยางนะคะ น้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์นะคะ เรามีครบจบที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีการวัดค่าเฉลี่ยแบตให้นะคะ ทุกคันเลยนะคะ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะ และลูกค้า เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้อัลติสของเรานะคะ จะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นขออนุญาตพาเดินชมนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis New Altis นะคะ 1.8 Hybrid นะคะ คันนี้ได้รถปี 2021 เลยนะคะ เสนอขายในราคา 519,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้นะเรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 บาท คันนี้หนูขอรายได้ 20,000 นะ ซื้อได้จบเลยนะคะมันแตกต่างยังไงนะคะ ตัวไฮบริดเขามีสัญลักษณ์ง่ายๆเลยลูกค้า ตัวโลโก้นะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาจะเป็นแค่โครเมียมอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวไฮบริดนะ จะมีสีน้ำเงินนะคะ แซมอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของอัลติสไฮบริดนะคะ มาต่อกันที่คันที่ 2 เลยลูกค้า คันนี้โคตรสวยนะคะ ราคาโคตรดีเลยนะคะกับ New Altis 1.8 Sport นะคะ คันนี้รถปี 2021 เลยลูกค้า เสนอขายในราคา 499,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนฟรีดาวน์เริ่มต้นนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 11,000 นะคะ คันนี้หนูขอรายได้ 24,000 นะคะ ซื้อได้จบเลยนะคะ คันนี้สวยนะลูกค้าเป็นตัว 1.8 สปอร์ตนะคะ ได้ล้อแม็กลายดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ภายในทรงสปอร์ตสีดำนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้ New Altis 1.6G ปี 2021 นะคะ คันนี้เสนอขายนะคะ ในราคา 489,000 บาทนะ คันนี้ 489,000 บาท เรทฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะคะ ขอรายได้ 16,000 บาทขึ้นไปสามารถซื้อได้จบเลย มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นตัว 1.6G นะคะ เป็นตัวธรรมดานะคะ ได้ปี 2020 กับราคา 459,000 บาท 459,000 บาทนะคะ เรทเดียวกันเลยนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 ขอรายได้นะคะ 18,000 ซื้อได้จบเลย มาต่อกันที่คันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8 สปอร์ตนะคะ ได้รถปี 2022 เลยนะคะ เป็นอัลติสที่ปีใหม่ที่สุดของเรานะคะ เสนอขายในราคา 639,000 บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์การใช้งานน้อยค่ะ เพียง 60,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะต้องรีบเพราะว่าสเปคเนี่ยมีแค่คันเดียวนะคะ แคปป้ายทะเบียนไว้ได้เลย เรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเดือนละ12,000 บาทนะคะ หนูขอรายได้ 24,000 สามารถซื้อได้จบเลย มาต่อกันที่คันนี้ลูกค้าโคตรสวยโคตรดีราคาโคตรโดนนะ คันนี้เป็นตัว 1.8 นะคะ เป็น GR Sport ลูกค้าได้รถปี 2020 เลยกับราคา 629,000 บาท ตัว GR Sport สีขาวมุกนะคะ มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะกับ 629,000 บาท เขาจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ไม่ใช่ เห็นไหมคันข้างๆ ก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะ สีเขาจะแตกต่างกันนะคะ แล้วล้อแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กตัดเงา two-tone สีแบบเฉพาะลายของเขาเลยนะคะ เป็นตัว GR Sport นะกระจังหน้ามาแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 นะคะกับราคา 639,000 คันนี้ผ่อนเรทฟรีดาวน์เดือนละ 12,000หนูขอรายได้ 24,000 ซื้อได้จบเลย มาต่อกันที่คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัว 1.6G นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 419,000 บาทเท่านั้น ได้รถปี 2020 นะคะ คันนี้ผ่อนเบาสบายมากค่ะ เรทฟรีดาวน์เริ่มต้นประมาณ 7,000 กว่า คันเนี้ยรายได้ 14,000 15,000 ซื้อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้ คันนี้เป็นตัวปี 2020 ลูกค้า ปี 2020 นะคะ กรอบราคา 479,000 บาท คันนี้สภาพสวยสภาพดีเลยลูกค้า เรทฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทเท่านั้น คันนี้รายได้นะคะ ต้องประมาณ 18,000นะคะ จะซื้อได้เลย มาต่อกันที่แถว 2 กันสักนิดหนึ่งนะคะลูกค้า ตอนนี้อัลติสของเราอ่ะมีเกือบ 70 คันเลยนะคะ เฉพาะสาขานี้ก็เกือบ 60 คันแล้วนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.6G ค่ะ ปี 2021 นะคะ เราขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ คันนี้ก็ผ่อนประมาณเรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 นะคะ ขอรายได้ 16,000 18,000 บาทนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้ คันนี้ตัวปี 2020 ตัว 1.6G ลูกค้า คันนี้เสนอขายในราคา 479,000 บาท 479,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะ ผ่อน 8 9,000 คันนี้ขอรายได้ประมาณ 18,000 นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะ ทะเบียนสวยด้วยนะลูกค้าคันนี้ ใครสนใจคันไหนนะคะ แคปแชทไว้แคปไว้ได้เลย โทรหาน้องเฟิร์นนะคะ แคปป้ายทะเบียนของน้องเฟิร์นได้เลย ที่เบอร์ 0972089943 เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถค้นหาไลน์กลับมาได้นะคะ ปรึกษาการออกรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกค้าอย่าคิดว่าตัวเองออกรถไม่ได้นะ ทักมาสอบถามกันก่อนนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอัลติสของเราทั้งหมดเลย ลูกค้า ใครสนใจคันนี้มั่ง คันนี้ 429,000 บาท เป็นตัว 1.6G นะคะ ได้รถปี 2020 เลยนะ คันนี้เสนอขาย 429,000 บาท คันนี้ผ่อนเบามากนะคะ เดือนละประมาณ 8,000 คันนี้รายได้ 16,000 ซื้อได้นะคะ มาต่อกันที่คันถัดไปแปะทะเบียน 8940 นะคะ คันนี้ตัว 1.6G ค่ะ ปี 2019 นะคะ คันนี้เสนอขายในราคา 489,000 บาท 489,000 บาท ผ่อน 9,000 หนูขอรายได้นะคะ 16,000 บาท ซื้อได้จบเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยนะ ลูกค้าจำป้ายทะเบียนไว้นะ เลขไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ได้ภายในเป็นสี two-tone ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นปี 2019 นะ ภายในจะไม่ใช่สีดำนะคะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะก็ปี 2020 นะคะ ได้เป็นตัว 1.6G คันนี้ขายในราคา 429,000 บาท อันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะ รายได้นะคะ 16,000 บาท สามารถซื้อได้เลย ลูกค้าขอแค่รายได้นะคะ เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ เท่านั้นเลยนะคะ สามารถออกได้เลย และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้ค่ะ ลูกค้าโทรมาสอบถามนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ และในกลุ่มลูกค้าชาวหาดใหญ่ที่ประสบภัยตอนนี้นะ ถ้าอยากได้รถใช้นะ เฉพาะเดือนนี้นะ เรามีบริการรถสไลด์ไปส่งให้ถึงที่หาดใหญ่เลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้ คันนี้ 429,000 บาทนะคะ เป็นตัว 1.6G นะคะ คันนี้ได้รถปี 2020 เลย กรอบราคาตั้งขายเพียงแค่ 429,000 บาทนะคะ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 หนูขอรายได้ 16,000 ซื้อได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G ปี 2020 นะคะกรอบราคา 489,000 บาทเท่านั้น 489,000 บาทผ่อน 9,000 ขอรายได้นะคะ 10,000 นะคะ 8,000 บาทซื้อได้เลยนะ มาต่อกันที่คันนี้ คันนี้เป็นตัว 1.2 TRD Sportivo นะคะ คันนี้หนูขอขายราคาเงินสดนะคะ ราคาเงินสดเท่านั้นนะ 149,000 บาทลูกค้าออปชั่นครบๆอยากได้มาเอาไปเลยนะคะ ขอรีวิวคันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้ล้อแม็กจากเจ้าของเดิมเลยค่ะ คันนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังนะลูกค้า มีหน้าจอกลางให้จากเจ้าของเก่าคนเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์อ่ะ อยากใครอยู่ใกล้ๆอยากให้เข้ามาชมนะ หนูมีรถให้คุณเลือกมากกว่า 500 คันเลยทุก segment นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะอัลติสนะ Honda Civic อะไร รถยนต์อีโคคาร์รถยนต์ขนาดใหญ่ขนาดกลางหนูก็มีให้ลูกค้าเลือกชมนะ หรือว่าจะเป็น 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวรถ PPV นะคะ หรือแม้กระทั่งรถกระบะรถตู้นะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกชมนะคะ อยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะ โทรหาได้เลยนะคะ ทักหาได้เลย ทักบ่อยๆ ก็ได้นะ หนูไม่ ทักได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ หนูอยากขายนะคะ ลูกค้า แล้วที่บริษัทเพชรยนต์อ่ะ เข้าใจนะว่าซื้อรถมือสองอาจจะกลัวโดนย้อมแมวใช่ไหม ไม่ต้องกลัวค่ะของเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าค่ะ เรามีบริษัทนะคะ ตรวจรถนะคะ เอกชนชั้นนำด้านนอกเข้ามาตรวจให้ 270 กว่ารายการเลยนะคะ 270 กว่ารายการแล้วก็มีการออกใบเซอร์ให้ทุกคันเลยนะคะเพื่อความมั่นใจของลูกค้านะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะเพชรยนต์จัดให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ก่อนจบคลิปนะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ อยากชมคันไหนนะคะ ส่วนตัวนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยสอบถามได้เลยนะคะ หรือชอบนะคะ ที่น้องเฟิร์นลงไปนะคะจำป้ายทะเบียนไว้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไป หากวันนี้นะคะ มีการผิดพลาดประการใดนะ น้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ